ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดบูธนะครับ ก็อยู่ที่กระทรวงแรงงานนะครับ ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ เป็น 24 Carfix นะครับที่ผลักดันช่างนะครับ แล้วก็recruit ช่างเข้ามานะครับให้มาอบรมนะครับ เรื่องหลักสูตรเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้านะครับ เป็นการ reskill upskill ช่างนะครับ ให้มีความรู้เรื่องการรับงานรถ EV งานไฟฟ้ารถยนต์นะครับ ที่มีความรู้เบื้องต้นก่อน ที่จะให้ความปลอดภัยในการทำงานเบื้องต้นให้กับลูกค้านะครับ เพราะบางทีนะครับลูกค้าเรียกช่างซ่อมรถมาหรือว่าเรียกช่างรถ EV เข้ามาเนี่ยหนึ่งเลยต้องมีโปรไฟล์ก่อนว่ามีการอบรมอะไรมาจบหลักสูตรอะไรมานะครับไปกี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อเห็นใบ certify นะครับว่าผ่านหลักสูตรนี้มาเบื้องต้นแล้วมีความรู้เรื่องการรับงานรถ EV อย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะ ผลักดันช่างกลุ่มนี้ขึ้นไปปัจจุบันนะครับรถ EV ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ยังขาดบุคลากรเรื่องเป็นช่างเรื่องรถ EV ค่อนข้างสูงมาก เลยเป็นคอขวดที่จะทำยังไงให้ 24 Carfix เนี่ยผลักดันช่างกลุ่มนี้มา reskill upskill นะครับในพื้นที่ต่างๆ และประจวบเหมาะที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยมีโครงการนะครับในการอบรมหลักสูตรเทคโนโลยีประโยชน์ไฟฟ้านะครับ เราได้ทำงานร่วมกันนะครับในการที่จะให้ช่างเชิญชวนช่างหรือเป็นสื่อกระบอกเสียงนะครับ เป็นสะพานนะครับนำช่างนะครับต่างๆที่สนใจด้านการอบรมต่างๆ ให้มาอบรมนะของหลักสูตรนี้นะครับ เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดในการที่จะใช้ในการประกอบวิชาชีพของด้านช่างเองนะครับ ในการรับงานอิสระต่างๆนะครับ ปัจจุบันนะครับเรามี เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วครับหรือว่าเว็บแอปขึ้นมานะครับ ไม่ต้องโหลดแอปก็มีนะครับ สามารถเรียกช่างได้เลยนะครับ ผ่านเว็บแอปนะครับ ก็จะมีช่างต่างๆ อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็มี 24 บริการด้วยครับ มีปะยางเปลี่ยนแบตกุญแจรถยกรถสไลด์เบาะ ทำสีรถ EV รถจักรยานยนต์ ช่างต่างๆ และอะไหล่รถยนต์ Ecosystem Automotive ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การ consult ให้คำปรึกษาว่ารถเป็นอาการยังไง คนแนะนำช่างยังไงให้มาบริการต่างๆ ทางเราก็มีระบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแจกแจงให้ลูกค้ารู้ว่า ตรงนี้ จะเรียกช่างชนิดไหนเข้ามาในการ service ต่างๆ มีบริการนอกสถานที่และในสถานที่ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้ แล้วก็สำคัญนะครับวันนี้เรามีท่านอธิบดีนะครับ ก็มาดูหน้าบูธเรา แล้วก็เห็นความสำคัญว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพขึ้นมาในการผลักดันช่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสร้างอาชีพนะครับให้กับช่างกลุ่มนี้ให้มีรายรับเพิ่มขึ้น หรือว่ามี skill มากขึ้นในการรับงานช่างด้วยนะครับ ก็เป็นนโยบายของภาครัฐเหมือนกัน โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มา ดูบูธแล้วก็ติดตาม 24 Carfix นะผมกิติครับ 24 Carfix สวัสดีครับ